ซึ่งคือแม่มดน้อยจีจิ ขอทักทายทุกคนด้วยลุคนี้แล้วเดี๋ยวมันจะหายไป ในสามสองหนึ่ง
สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับ <laughs> ชีวิตชีวานะคะ ศิราค่ะ หนูพิมพ์ค่ะ ใน อี พี สิบสาม นี่ไม่
ชีวิตชีวา yes
นี่ไม่ใช่ธีมคริสต์มาสนะ เป็นแค่แบบว่าสองสาวอยากจะใส่สีแดงเฉยๆเออ
ใช่ ใช่ เพิ่งรู้สึกว่าเราเรายังไม่ได้ใส่สีนี้กันเลย
ใช่
หรือเปล่า
คิดว่าใช่
หรืออยู่ใน อี พี Boundaries
ไม่ไม่ฉันเนี่ยยังไม่เคยใส่ เออ
โอเค
แต่หนูพิมพ์อาจจะเคยใส่แต่มันก็คนละแดงอะ
อืม
แดงไหน
ใช่
เออ ก็ อ่ะ อี พี สิบสาม เข้าเรื่องเลยวันนี้เราคุยเรื่องอะไร
อืม โอ้ยเร็วมากอ่าอยากพาทุกคนมาชวนคุยชวนคิดกันว่า คิดว่าความฝันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไหม
อืม
ฟุ่มเฟือยไหมในสภาพสังคมเศรษฐกิจประมาณตอนนี้ อืม
ทำไมอยู่ๆถึงคิดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า topic เนี้ยหนูพิมพ์เป็นคน random แล้วทักมาหาศิลา
อืม
เออ อยู่จุดไหนที่มันแบบว่า
อืม
คิดเรื่องนี้ขึ้นมา
คือฉันรู้สึกว่า echo chamber ในโซเชียลมีเดียของฉันน่ะทุกคนกำลังกำลัง aware กับความจนลงของตัวเอง แล้วใครก็ตามที่ไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นน่ะก็จะรู้สึกว่างั้นอะไรที่เราอยากทำอะเราชะลอไว้ก่อน อะไรที่ทำแล้วต้องใช้เงินเยอะหรือลงทุนเยอะก็จะไม่ทำหรือว่าไว้ก่อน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 อืมรอวันที่มันดีขึ้นฉันก็เลยคิดว่างั้นความฝันที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไหมเออเธอว่าไงล่ะ
เข้าเรื่องแบบไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ต้อง intro เลยนะคะ ถูกต้อง
อืม
แต่มันไม่ได้ผิดที่ทุกคนมีความฝัน ถ้าฉันพูดในมุมสาวน้อย politics อีกแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตเข้า politics อาจจะช่วงแรกอาจจะแตะมันแบบมันๆเลย
<laughs>
คือยอมรับเถอะว่าที่ความฝันมันกลายเป็นสิ่งราคาแพงไปได้เนี่ย
อืม
เพราะเราดันอยู่ในประเทศที่มันไม่ได้ support ความฝันคนไง
อืม
เออ คือฉันเปิดคลิปมาแบบนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะบอกว่าอ้างหรือเปล่า เขาอ้างหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะไป declare มันตอนท้ายคลิปแล้วกันเนาะ
อืม
แต่ว่าตอนต้นขออนุญาตช็อตก่อน <laughs> ก็คือคุณต้องยอมรับค่ะว่าคุณอยู่ในประเทศโลกที่เราอย่ามา label เลยว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา เรายอมรับเถอะว่าเราด้อยแล้ว อืม เราแบบยอมรับเถอะว่าเราถอยหลังมาในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
เราไม่มี welfare เราไม่มีรัฐสวัสดิการ เราไม่มีการ support จากรัฐในระบบพื้นฐาน พูดง่ายๆเลยยังไม่ต้องไปเรื่องความฝันเลยนะ
อืม
ความฝันของการจะเป็นศิลปิน เป็นนู่นเป็นนี่ เราเริ่มจากที่ว่าเธอเกิดมาในประเทศไทยสังคมไทยเนี่ย รัฐไม่ได้ support เธอเรื่อง ทุนการศึกษาหรือระบบการศึกษา ถ้าเธอจะมาบอกว่ามันมีเรียนฟรี
อืม
สิบห้าปี
ใช่
ขอโทษทีเถอะ ฉันอาจจะไม่รับทราบจริงๆว่ามันมีประโยชน์ยังไง หนูพิมพ์หนูพิมพ์ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ไหม
ฉันฉันอยู่ในโรงเรียนที่เรียนฟรีจริงแต่ว่าสุดท้ายอ่ะมันก็ต้องมีค่านู่นค่านี่ที่แบบแฝงเนี่ย
ค่าบำรุงการศึกษาหรือว่าค่าใช้จ่ายแฝงเข้ามาคือเออตั้งแต่ระบบการศึกษาตั้งแต่แบบ
อ่า
fundamental อ่ะ
ใช่
มันไม่มีอะไรที่รัฐ support นั่นเท่ากับว่า
อืม
กว่าที่คุณจะเหลือเงินไปทำความฝันอ่ะ คุณจะต้องเลือกความฝันเป็น option เสริม แล้วคุณก็จะต้องเอาเงินที่คุณหามาได้เนี่ยไปเลี้ยงชีวิตของคุณก่อน ไปจ่าย accommodation fees ไปจ่ายค่าการศึกษาหรือแม้กระทั่ง่
ใช่ ใช่ ใช
ไปหล่อเลี้ยงชีวิตเพื่อให้อยู่รอดในเศรษฐกิจและยอมรับกันหรือเปล่าพูดแบบไม่ต้องยกข้อมูลหรือกราฟอะไรมาก็ได้เลยนะเศรษฐกิจตอนนี้
อืม
มันเหงากว่าเศรษฐกิจในยุคก่อนๆจริงๆเราไม่ได้ชวนไปเปรียบเทียบถึงตอนต้มยำกุ้งหรืออะไรก็ตามเราเปรียบเทียบหน้างานตอนนี้ยอมรับไหมว่ามันซบเซา
อืม ใช่
อย่างหนูพิมพ์หนูพิมพ์ร้องร้านกลางคืนอะหนูพิมพ์เห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปบ้างไหม
ก็เงียบ เงียบมาก
เออแบบแชร์ตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่ามันต่างจากเมื่อก่อนไง
อืม เงียบมากเงียบมากรู้สึกว่ายิ่งเราทำงานในร้านที่แบบ เน้นกินเน้นดื่มอ่ะ
อืม
อืม มันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ตัดได้ เอ่อการดื่ม
อืม
<laughs> ดิ้งแดงดังเอ่อ <laughs> อาจจะตัดได้ก่อนอย่างอื่นอืม
เนี่ยเรายังไม่ได้แตะถึงคำว่าความฝันเลยนะเราแตะแค่เอ่ม
ใช่ การใช้ชีวิตอ่ะ
การใช้ชีวิตอะเออไลฟ์สไตล์ของเราอะมัน
อืม
คนเลือกที่จะรัดเข็มขัดกันมากขึ้นเลือกที่จะอยู่บ้านกันมากขึ้นเพราะ
ใช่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  อ่า
เราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์โลกตอนนี้หรือสถานการณ์ในประเทศอะมันจะทำให้เรารู้สึกรวยขึ้นเมื่อไหร่
อืม ใช่ เมื่อไหร่อืม
อันนี้ฉันพูดถึงสถานะของคนกลางๆทั่วไปที่ทำงานหาเงินไม่ใช่เจ้าของธุรกิจ
อืม อืม
หรือว่าอะไรอย่างนี้นะเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมนึงแล้วก็
อืม
เราลองมายกตัวอย่างกันค่ะเพราะเมื่อกี้เราพูดกันว่าก็เพราะว่าบ้านเรามันไม่มีระบบสนับสนุนความฝันยังไงล่ะแล้วประเทศอื่นมีเหรอแน่นอนว่ามีค่ะ
อืม
ฉันซึ่งคลิปนี้ฉันจะไม่ได้ทำให้มันเป็นเซนส์ว่าแบบคุณรู้หรือไม่ว่ามีประเทศห้า
อืม
หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่ไม่ไม่แต่ว่าจะมาแชร์ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่ารัฐสวัสดิการซึ่ง
อืม
เราจะเห็นในประเทศโลกที่หนึ่งหรือฝั่งสแกนดิเนเวียนอย่างฝั่งสวีเดนนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์
อืม
อย่างถ้าในวงการของหนูพิมพ์ของศิลาเนี่ยมันคือ Creative Industry มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าทุนพำนักของศิลปินของ
อืม
artist ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงทำวันเขียนวรรณกรรมนิยายภาพยนตร์
อืม
คือรัฐบาลในประเทศโลกที่หนึ่งหรือประเทศที่มันพัฒนาแล้วอะอย่าง ฉันจะไม่พูดถึง ยู เอส ละกันช่วงนี้ฉันงอนพ่อใหญ่ทรัมป์เออฉันจะไม่ mention อย่างฝั่งเนเธอร์แลนด์หรือฝั่งนอร์เวย์หรือฝั่งเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีทุนพำนักศิลปินที่สมมุติว่าคุณเป็น artist จากประเทศไหนก็ได้แต่คุณเขียนโครงการเข้าไปว่าคุณอยากจะไปพำนักอยู่ที่เนี่ยเพื่อเขียนงานเพื่อผลิตงานมันก็จะมีทุนค่าสตูดิโอค่าที่อยู่ค่าอะไรให้เพื่อให้คุณเนี่ยได้
อืม
develop แล้วสร้างงานสร้างสรรค์ออกมาซึ่ง ถ้าเราจะถามหาสิ่งนี้ในประเทศไทย
ก็ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ศูนย์
เพราะว่าถ้าเราลองไปพูดคุยหรือว่าเราลองดูวงการครีเอทีฟในประเทศไทยเอาง่ายๆแบบ T-pop เลย ฉันเชื่อว่าทุกคนมีราคาที่ต้องจ่าย
ใช่
ใช่ไหม
อืมหรืออย่างอย่างน้อยเอาแบบที่เห็นชัดๆเลยอะเราอาจจะต้องไม่ทำเพลงนอกกระแสแล้วมาแบบเน้นกระแสหลักเพื่อให้เรามีรายได้รายได้ในทุกเดือน
ฉันว่าสิ่งนี้หนูพิมพ์น่าจะแชร์ได้ว่าเออคือต้องคือมันมีความท้าทาย
อ่า อืม อืม
และมันมีต้นทุนที่สูงมากถ้าคุณเป็นลูกตาสีตาสาและไม่ได้รับการ support จากรัฐ
ใช่ ใช่ อืม
อืมซึ่งหลายๆคนอาจจะตีกลับมาว่าเฮ้ยเราอยู่ในยุคที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ทำทุกอย่างได้มีอินเทอร์เน็ตก็ทำได้
อืม อืม
มันได้แหละแต่มันไม่ได้ได้ทุกเรื่อง
ใช่
แล้วความฝันของเราก็ไม่ได้มีเหมือนกันทุกคนอืม
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะจะเปรียบเทียบก็คืออันนี้เป็นปัจจัยหลักก่อนที่เราจะไปนั่ง
อืม
คือฉันจะยังไม่แตะเรื่องของ personal ของ individuals ว่าเพราะเธอไม่พัฒนาตัวเองเพราะเธอไม่มี self development ไม่ไม่เราพูดกันแบบภาพใหญ่เราพูดกันแบบง่ายๆเลยว่าถ้าเธออยู่ในประเทศหรือสังคมที่เขา
อ่า อ่าอ่า
support ความฝันของเธอ
อืม
ความฝันของเธอจะไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย
ใช่
อืม
หรือเอาง่ายๆการที่แบบเรามีอาชีพร้อยแปดพันอย่างที่เราอยากทำอะแต่เราต้องคำนึงถึงการเป็นอยู่กินอยู่ของเราอะ
อืม
สุดท้ายเราก็ต้องโอเคงั้นเรามาทำอาชีพที่หาเงินได้เยอะๆกันเถอะ
อืม
อืม
อืมซึ่งซึ่งจริงๆทุกวันนี้ระบบการศึกษาแบบพวกทางเลือกอะพวกมหาลัยมันก็มีคณะหรือมันมีหลักสูตรที่มันเปิดมาเพื่อ
อืม
สายเฉพาะทางมากขึ้นนะแต่ก็ต้องยอมรับอยู่ดีว่ามันไม่ได้ครอบคลุมมนุษย์ทุกคน
ใช่
ที่มีความฝันมันไม่ใช่ทุกคนที่จะ reach มาถึงม่หาลัยได้ไม่งั้นคุณจะไม่เห็นคอนเทนต์ของเด็กมปลายหรือเด็กมต้นที่มาหาเงินส่งตัวเองเรียนมหาลัยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช อืม
อย่าว่าแต่ความฝันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยเลย การศึกษาก็กลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยไปแล้ว
จริงใช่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 เออซึ่งเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับตัวศิลาด้วย
เออ ใช่ เออ คือเหมือนกับอย่างแบบฉันเนี่ย ฉันอยากจะเอาตัวเองไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย
อืม
ถ้าฉันไม่พยายามให้ได้ fully funded scholarship เนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกัน เพราะว่าฉันไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหลือพอที่จะคุณแม่ขาขอสักห้าล้าน
อื
ไปเรียนปอโทเออ
ม อืมใช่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 
อะไรเงี้ยเออ อืม
ซึ่งไม่ใช่เธอคนเดียวเพื่อนฉันอีกหลายคนก็เป็นแล้วสุด่ท้ายมันจบที่การชะลอไปก่อนละกันเรียนช้ากว่านี้ก็ไม่เป็นไรมั้งอะไรแบบเนี้ย
ใช ซึ่งฉันก็เป็นแบบนี้นะ ก็คือแบบพยายามไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จนกว่าจะหาค่าเทอมได้อะเออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในก้อนแรกของการพูดคุยครั้งนี้เราก็มาเพื่อยืนยันว่าความฝันของทุกคนอะไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย
อืม
ถ้าเราอยู่ในสังคมที่เขา support ความฝันเรามากพอ แต่ทีนี้หนูพิมพ์มันไม่ใช่แค่เรื่องเรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่แค่กระทบฝั่ง Creative Industry อย่างเดียวไอ้ความฟุ่มเฟือยอะอย่างมันก็เอฟเฟกเธอในส่วนของคนที่ทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ฉันเพิ่งเบนมาทำธุรกิจแล้วก็ฉันรับรู้ว่า อันนี้อาจจะตัดออกทีหลังก็ได้นะ แต่ฉันรับรู้แล้วว่าแม่ค้ามีเยอะกว่าคนซื้อ
ตอนนี้เหรอ
<laughs> ใช่ <laughs> ใช่
ยังไงยังไง
แล้วคือหลาย ๆ อย่างมันเริ่มเป็น Red Ocean ด้วยนะ
อืมอืมอันนี้จริงอันนี้จริง
อืม ด้วยการที่แบบอ่า facility อุปกรณ์ในการในการทำมันมันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะอะ
อืมอืม
เออเออมันเริ่มได้ด้วยตัวคนเดียวง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะ
อืม
ดังนั้นมันก็มีหลายอย่างที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด
อืม อืม
เออฉันก็รู้สึกว่ายากจังที่จะทำให้ mass ถูกจังหวะ อืม
ฉันว่ามันไม่ใช่คำว่า mass ถูกจังหวะหรอกมันคือเหมือนตอนนี้ทุกอย่างมัน mass ไปหมดอะ
อ่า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 
คือหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรออกมา มัน mass ไปหมดแต่คุณจะทำยังไงให้สินค้าหรือ
อืม
Product หรือ Service ที่คุณทำออกมาพอมันโยนเข้าไปอยู่ในกระแสตอนเนี้ยทุกคนพร้อมที่จะซื้อยอมใช้เงิน
อืม
กับ
อืม
service ของคุณเพราะเหมือนที่หนูพิมพ์บอกตอนนี้เราอยู่ในโลกที่แบบคนมันรัดเข็มขัดกันมากขึ้นคนมันเอ่อบริโภคของที่แบบว่า
อื ม
ซื้อถูกหน่อยก็ได้
อืม
ให้มากขึ้น
ใช่ซื้อถูกหน่อยก็ได้
เออซื้อถูกหน่อยก็ได้หรือว่าซื้อให้มันน้อยลงหน่อยก็ได้คือมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ทำอะไรแล้วมันจะอู้ว้าวสนุกสนานอะง่ายๆคือทุกวันนี้การทำธุรกิจมัน
อ่า อืม
จริงๆมันมันมันก็อาจจะไม่สนุกมานานแล้วแต่หมายถึงว่า
อืม
มันยากที่จะเปิดโอกาสให้ คนรุ่นใหม่หรือว่าคนใหม่ๆที่ไม่ได้มีตาข่ายรองรับอะ
อ่า
จะทำแบบไม่กลัวเสีย
อ่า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 หรือหรือเหมือนกันกับที่ฉันพูดเมื่อกี้ที่นักร้องต้องมาทำเพลงเพลงกระแสหลักอะ
เออ อืม
การทำ product ก็เหมือนกัน
อืม
เราก็ต้องมี product ที่มันแบบ มั่นใจว่าลูกค้าจะซื้อในระยะยาวจริงๆ
อืมอืม
เออแล้วถ้าจะทำอะไรที่มัน alternative ขึ้นมาก็ต้องคิดนิดนึง
อืม
ว่าเราจะเสียทุนทรัพย์อะไรลงไปกับตรงนั้นไหมเอออันนี้ก็คือสิ่งที่ฉันคิดว่า
อืม มันเป็น
นี่แหละฟุ่มเฟือยหรือเปล่า
มันเป็นข้อท้าทายใหญ่ละกันของตอนนี้คือหมายถึงว่ามันมันไม่ใช่ยุคสายลมแสงแดดเหมือนเมื่อก่อนนะเออ
เออ ใช่
เออตอนนี้แบบ value มันเปลี่ยนไปสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป
อืม
และเราก็ไม่ได้มีหวังกับรัฐที่มันจะช่วยให้บรรยากาศตอนนี้มันดีขึ้นเออ่อันนี้แหละคือปัญ
ใช่ ใช
คือเรื่องใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะที่ เรามาคุยกันตรงเนี้ยมันเป็นเลนส์ของศิลากับหนูพิมพ์ที่เป็นลูกสาวของบ้านชนชั้นกลางนึกออกปะถ้าเธอเป็นอีก
อืม อืม
sector หนึ่งหรือมีมุมมองอีก
sector ไหน sector ไหน
sector หนึ่งเปอร์เซ็นต์ sector
อ่า
ลูกเจ้าสัวเธออาจจะไม่ต้องกังวลในสิ่งนี้ขนาดนั้นเออแต่เราเนี่ยพูดในมุม hard truth อะพูดพูดกันแบบตรงๆว่า
อืม
โอเคในขณะที่ทุกคนเริ่มขึ้นมาทำ personal branding เนี่ยที่คนกล้ามีมีความกล้าลงมือทำมากขึ้นมีโอกาสมากมายแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันมี
อืม
challenge มากมาย
อืม
อยู่รอบตัวเราอะแม่เออ
อื เหมือนตัดพ้อแต่ว่านั่นแหละทุกคน hard truth ค่ะ
เออเออ ที่ที่จิราพูดไปในตอนแรกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนตีกลับมาว่านี่จะเป็นคลิปที่จิรากับหนูพิมพ์มานั่งโทษค่ะมานั่งแบบว่าโทษนู่นโทษนี่ตัดพ้อหรือเปล่าเราเราเลยจะบอกว่านี่ไม่ใช่การตัดพ้อนะนี่คือ
อืม อืม
hard truth ที่
อืม
อดไม่ได้ที่จะมานั่งคุยกัน
ใช
อื่ มเพราะเราสองคนก็เป็นสองคนที่อยากมีความฝันอยากทำนู่นทำนี่เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศตอนนี้มัน
มันไม่เหมาะกับการมีมีฝันน่ะ
คือมันมีได้แต่ aware ทุกอย่างมากๆแบบความฝันเราเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
อืม ถ้าแบบฉันรู้สึกว่าจะมีคนเยอะมากเพื่อนฉันสาวๆเยอะมากที่ก่อนหน้านี้อะอยากมีลูก
โอ
อยากแต่งงานอยากมีลูกอยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยากใช้ชีวิตครอบครัวแล้วก็ต้องยอมรับความจริงสักทีว่าการมีลูกตอนนี้มัน
้ ใช้ต้นทุนที่สูงมาก
สูงมาก
ถ้าพูดกันแบบอิงข้อมูลก็คือประเทศไทยเนี่ยติด
อืม
top three ของโลกแล้วที่เดินหน้าเข้าสู่
อืม
Aging Society
ใช่
เพราะอัตราการเกิดของเรามันเราเราอยู่ต่อจากญี่ปุ่นอะเป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชมเออเป็นไปได้ยังไงเพราะว่า
อืม
คนรุ่นใหม่อะแทบที่จะเลือกที่จะไม่ลงทุนกับการมีลูกเพราะอยากจะเก็บเงินไว้อืมอืม
อืม ใช่
คำว่ามีลูกเมื่อพร้อมอะแล้วเมื่อไหร่จะพร้อมคือในขณะที่เราเห็นรัฐอดีตหรือว่าอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขออกมาพูดว่าเนี่ยเราต้องทำให้คนเห็นความสำคัญของการมีลูก
อืม
อะไรแบบเนี้ยไม่ค่ะคุณไม่ต้องอันนี้พูดกันแบบมันมีประชากรที่อยากจะมีลูกแล้วก็มีความรู้ความพร้อมในการเลี้ยงลูกแต่เขาไม่มั่นใจในรัฐเขาไม่มั่นใจในตะข่ายของเขาและตะข่ายที่รัฐไม่มีให้อะแล้วเขาไม่รู้จะเอาลูกออกมาเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้
อืม ใช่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 
ทำไมในขณะที่คุณจะมาบอกว่า make love สิสร้างบรรยากาศของการมีลูกไม่
มันไม่ง่ายอย่างนั้นน่ะ
คุณ คุณต้อง provide คุณต้อง provide
อืม
สวัสดิการเด็กเล็กคุณต้อง provide สวัสดิการการศึกษาและพ่อแม่ใหม่ๆอย่างรุ่นเราๆเนี่ยจะมั่นใจมากขึ้นว่าฉันมีลูกได้นะ
อืม อืม จริง
เออ
อ่ะฉันคิดว่าฉันคิดว่าการที่คนใน range เราอ่ะจะมีลูกน้อยลงเยอะมากแล้วกลายเป็นอ่า DINK Double Income No Kids
อืม อืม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 
อืมเออมันคือการที่เรารู้เยอะด้วยมั้งว่าเราต้องเราต้องให้เขาเจอหมายถึงว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างหรือเราจะต้องเจออะไรบ้างหลังจากที่เราบลืดขอโทษคำนี้อีกแล้ว
บรึดหนูพี่หมายถึงหลังจากที่เราคลอดลูกออกมาอ่า
ใช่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 แบบทันทีที่เขาแบบว่าออกมาดูโลกแล้วอะหนึ่งสองสามสี่ที่เกิดหลังจากนั้น consequence ต่อตัวเขาเองความสัมพันธ์ของเขาการใช้ชีวิตหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงต่อ
จริงๆมันไม่ได้เริ่มหลังจากบรึดด้วยนะอุ้ยฉันใช้คำว่าบรึดตามหนูพิมพ์คือจริงๆอ่ะ
เออ
expense ทุกอย่างอะมันเริ่มต้นตั้งแต่คุณรู้ว่าคุณท้องอะ
ใช่ฝากครรภ์
ฝากครรภ์คลอดลูกอะไรเงี้ยแล้วฉันอะฉันจะมีพ่อพ่อลุงลุงแบบว่า
อืม
boomer คุยกับฉันว่าเนี่ย
อืม
ไปคิดให้มันยาก มันมันถ้ารอพร้อมเมื่อไหร่จะพร้อมมันต้องมีเลยเดี๋ยวมันก็เลี้ยงได้เองอย่าไป
อ๋อ ฉัน
คิดเยอะ
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันหรือว่าหรือว่าแบบเออเลี้ยงตามสภาพ ส่งเรียนได้เท่านี้ก็เท่านี้ ในหมายถึงว่าในโรงเรียนประมาณนี้ ไม่ต้อง top จังหวัดก็ได้ อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า จริงเหรอ
เธอรู้ไหมว่าฉันกลัวอะไรที่สุด ฉันกลัวเหลือเกินว่าถ้าเรามีลูกแล้วลูกออกมาแล้วลูกถามเราใส่หน้าเราว่าให้เขาเกิดมาทำไมให้เขาเกิดมาเจออะไรมันยากๆทำไมนี่คือสิ่งฉันกลัวเหลือเกินของของการมีลูกฉันก็เลยได้แต่เฝ้าบอกตัวเองว่าถ้าฉันยังไม่พร้อมหรือฉันอยู่ในประเทศที่มันไม่พร้อมจะ
เข้าใจได้
support เรามากพอ
อืม
มันยากเหลือเกินค่ะที่จะบรึดออกมา <laughs> ใช้คำว่าบรึด
นั่นแหละนั่นแหละทุกคน
แย่มาก
ก็คือโดนหมดโดนหมดทั้งความฝันของการแบบอาชีพการเรียนการอ่าชีวิตเหรอ
เออ ครอบครัว
ครอบครัวอืมโดนหมดเลยทุกความฝัน
อืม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 
ฟุ่มเฟือยหมด
เออจริงๆอ่ะเราเปิดเรื่องนี้มาด้วยความฝันเรื่องของการในวงการของเราแบบ Creative Industry การเป็น
ใช่
Artist แต่สุดท้ายหนูพิมพ์มา landing ด้วยการมีความฝันที่จะมีครอบครัว
อ่า
มันก็เลยทำให้ซีราแบบว่า realize ว่าเออทุกอย่างมันเป็นความฝันหมดเลยอะ
ใช่
แล้วความฝันของทุกคนอะมันเลยเป็นแค่ความฝันแล้วมันกำลังมันกำลังถูก disrupt ด้วย
อืม
สถานการณ์ที่ คนไม่ควรจะมาเจออะ
ถ้าฉันว่าเราอะโดนหล่อเลี้ยงด้วยสังคมทุนนิยม <laughs> ทุนนิยมทำให้เราเราอยากมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเราก็โดนทุนนิยมฉุดลงเลย
ไม่ แต่เราก็ต้องยอมรับจริงๆไงว่าโลกนี้มันเป็นทุนนิยมอะ
จริง
เออแต่คือ ฉันไม่ได้บอกว่าเราต้องล้มล้างทุนนิยมเราต้องกลายเป็นคอมมิวนิสต์ฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้นนะแต่ฉันหมายถึงว่า
อืม อ่ะใช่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 
หน้าที่ของคนที่มันมีอำนาจโอเคเราอ่ะมีหน้าที่พัฒนาตัวเองให้มันเข้ากับสังคม
อืม
self develop แล้วก็สร้างฐานะไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลอะไรก็ตามอ่ะเนาะที่เราอยากจะเป็นเรามีหน้าที่
<laughs>
chasing our dream เราไม่เราไม่มีทาง
อื ม
quit มันอยู่แล้วแต่
ใช่ใช่ใช่
คนที่มีอำนาจมี power มีทรัพย์สินควบคุม dynamic
อืม
หรือเรียกว่าเป็นรัฐนะคะเป็นรัฐบาลนะคะคุณมีหน้าที่ที่จะสร้าง ecosystem ยังไง
อืม
ให้คนในสังคมในประเทศของคุณอ่ะมัน มันกล้าที่จะมีความฝันและทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นความเป็นอยู่จริงๆได้อันนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของพวกเรามันเป็นหน้าที่ของ
อืม
ยูยูที่เป็นใครก็ไม่รู้เออได้แต่ส่งเสียงเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้เออ
ใช่ อ่า อ่ะเวลาคุยกันในเรื่องที่ไกลจากการตัดสินใจของเราอะ บางทีกูก็เคว้งเหมือนกันนะ
ไม่แต่ว่าในวันที่เธอเคว้งอะเธอสามารถดึงพลังงานของไลฟ์โค้ชมาใช้ได้
อะไรเริ่มที่ตัวเองเหรอ
เออเริ่มที่ตัวเองก็คือ เหมือนอ่ะขอวกกลับมาที่ตรงนี้ที่ฉันบอกว่าเราไม่ได้มาตัดพ้ออ่ะฉันจะ
อืม
declare ละ
อืม
<coughs> ว่าในขณะที่เรากำลังด่ารัฐด่าระบบแต่เราก็สามารถเริ่มต้นได้ที่ตัวเองได้แต่นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกก็คือ
อืม
คำว่าเริ่มต้นที่ตัวเองอ่ะไม่ใช่ทุกคนสตาร์ทจากจุดเริ่มเท่ากันบางคนเริ่มต้นจากศูนย์บางคนเริ่มต้นจากสิบบางคนเริ่มต้นจากติดลบสองร้อย
อืม
ศิลากำลังจะพูดว่าเวลามันมีคนพูดว่าทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันอ่ะ ไม่จริง
อืม
แปดโมงบางคนอาจจะอยู่บนรถที่มีคนขับรถขับให้นั่งเอาผาดไปทำงาน
มาจากราชพฤกษ์
เออแต่แปดโมงของบางคนอาจจะยืนรอรถเมล์อยู่หน้าฟิวเจอร์เพื่อที่จะนั่งเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะสุดท้ายแล้ว ในวันที่ทุกคนในวันที่กระแสสังคมหรือว่ามันมีค่านิยมใหม่ๆกำลังบอกว่ามึงมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันมึงต้องเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
อืม
ฉันว่าเราไม่ต้องโบยตีตัวเองขนาดนั้นหรอก
อืม
ทำมันในขอบเขตและเพสที่
ที่เราไหวที่เราไหว
ที่เราไม่ต้องกรีดเลือดตัวเองอะหรือถ้าใคร
จริง
prefer จะกรีดเลือดตัวเองก็ก็ก็แล้วแต่แต่ถ้าสำหรับฉันคือ
อ๋อ
ทำเท่าที่ไม่ทำให้เรา ตายไปซะก่อน
อืม
เออ
อ่าขม
ข่มสัตว์ ขอโทษขอโทษที่พูดจาแบบข่มๆคือแต่สิ่งแต่สิ่งที่จะสื่อว่าไม่ได้บอกให้หนูพิมพ์ไปไหนกลับมาแล้วอ่ะมาละมามาลดข่มให้หน่อยโอเคไม่คือสิ่งที่จะบอกก็คือไม่ได้บอกให้
ขม ขมไม่เป็นไร ใช่ใช่ใช่
quit your dream ก็ยังให้ keep chasing ทำฝันให้เป็นจริงอยู่แต่ขณะเดียวกันทำในส่วนที่เราทำได้ในแบบที่ไม่ต้องโบยตีตัวเองในแบบที่ไม่ต้องเอาตัวเองไป
อืม
compare ว่าคนนั้นอายุยี่สิบเขาซื้อบ้านหลังแรกแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราสามสิบเราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม เออ
ทุกคนมี condition ต่างกัน
ใช่
เออ
อืม
แล้วก็อย่าเพิ่งไป quit ความฝันด้วยถึงเราจะมานั่งคุยกันว่าสุดท้ายความฝันคือสิ่งฟุ่มเฟือยแต่ ทุกคนตระหนักไว้ว่าเราอยู่ในบ้านเมืองที่
อืม
เขาทำให้ความฝันของเราเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย
ใช่
และสิ่งที่เราจะบอกก็คืออย่าไปโดนเขากล่อมว่าสิ่งที่คุณอยากได้เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยสิ่งที่คุณคิดน่ะคุณคิดให้ชีวิตมันเป็นเรื่องยากอ่ะคุณไม่ยอมมีลูกกันเองคุณไม่ยอมล่าฝันกันเอง
อื ม
อย่าอย่าไปหลงกลสิ่งนี้เพราะว่า ระบบใหญ่อ่ะเขาจะพยายามกดให้คุณอ่ะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าฝันแล้วก็กลายเป็นฟันเฟืองหนึ่งธรรมดาเพราะฉะนั้นใครที่มีฝันอ่ะก็ฝันต่อไปเถอะ
อืม จริงๆฝันต่อไปเถอะบางทีฝันก็ทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตเป็น
อืม
motivation
ใช่
อืม
เราอาจจะถึงฝันในสักวันหนึ่งหรือถ้าเราไม่ถึงฝันในดับหนึ่งเราอาจจะเจอฝันในดับสองเราอาจจะเจอ goals ใหม่ๆแล้วก็เชี่ย
ดับหนึ่ง อืม อืม
draft ใหม่ๆ
อืม
เออ ท้ายสุดแล้วความฝันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยไหม
โอเคยอมรับว่าฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยถ้าอยู่ในประเทศนี้
ประเทศนี้ประเทศนี้
<laughs> ประเทศนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันเป็นกำลังใจให้ยายพิมพ์ด้วยและเป็นกำลังใจให้ตัวกูด้วย
เออเพื่อนกูได้เรียนต่อจากที่เขาร้อง เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายชีวิตชีวาประมาณนี้
โคตรเดือดเลย